กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
เลือกบัญชีธนาคารปลายทางที่เราจะโอนไปครับผมเพื่อนๆ บริการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารกรุงไทย ใส่เบอร์โทรศัพท์ ผู้ที่จะโอนเงิน คือ
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้อง กดยืนยัน
ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้โอนครับ ก็คือตัวเราเองครับผม ผมขอข้ามไปเลยนะครับผม จากนั้นใส่หมายเลขบัญชีธนาคารปลายทางคือบัญชีธนาคารคนที่เราจะโอนไปครับผม เพื่อนๆก็อย่าลืมดูหมายเลขบัญชีที่เราใส่ไปถูกหรือเปล่าครับผม จากนั้นใส่จำนวนเงินที่เราจะโอน ใส่หมายเลขโทรศัพท์ผู้รับโอนคือเจ้าของบัญชีครับผมที่เราจะโอนเงินไป เพราะว่าธนาคารบุญเติมจะส่ง SMS ข้อความไปยังผู้รับและผู้โอนครับผม แล้วก็ตรวจสอบครับผมหมายเลขบัญชีแล้วก็ชื่อตรงกับบัญชีหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วก็กดยืนยันครับผม แล้วก็ใส่จำนวนเงินตามปกติครับผม คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางคนครับผม ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบครับผม ก็สวัสดีครับ